ไม่ลึก
นั่น
อ้าว คนอื่นเก็บมาให้แล้วโยนใส่คนอื่นเหรอ
พี่นา
พี่นาหลับอ่ะ น้องเพลงกินอะไรจ๊ะ
อยากนอนกับพี่นา
เออนอนได้เลยน้องนอนได้เลยหลับตาไง หลับตาไงคะ หลับยังไงจ๊ะ โอ้ยหลับแล้วโอ้ my god โอ้ <laughs> บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เดี๋ยวน้องจะไปเชียงคานนะคะทริปนี้ไปเชียงคานนะคะเดินทางแต่ตี 4จนตี 5ตอนนี้แวะทุกปั๊มจ้า อะไรอ่ะ โอเคน้องจะไปเที่ยวเชียงคานไหนนะ เลสอะไรคะไปกันเลยเลส Let's go
พี่นาตื่นแล้ว
เอ้าพี่นาตื่นละอ๋อนี่
ทริปนี้นะคะเราจะไปกันที่เชียงคานจังหวัดเลยค่ะระหว่างทางก็จะแวะที่ ภูห้วยอีสันนะคะจะเป็นจุดชมวิวที่สวยมากๆแต่วันนี้เรามาสายไปนิดนึงนะคะไม่รู้ว่าจะมีหมอกไหมเดี๋ยวลองขึ้นไปดูเนาะเด็กๆก็จะเป็นครั้งแรกของน้องเพลงนะคะที่ขึ้นไปดูที่ภูห้วยอีสันเนาะเพราะว่าน้องเพิ่ง อายุ2 ขวบครึ่งเองทุกคนก่อนเปิดเรียนนะคะก่อนไปโรงเรียนวันแรกก็คือแม่จะพามาเที่ยวก่อนทริปนี้ก็จะเป็นทริปพักผ่อนค่ะพาลูกพาน้องๆหลานๆนะคะไปเที่ยวกันเราจะไปพักกันที่ภูวิลล่านะคะ จะอยู่ใกล้ๆถนนคนเดินเชียงคานนะคะชื่อเคียงรักภูวิลล่านะคะ จะมีสระน้ำส่วนตัวเป็นที่พักส่วนตัว พักได้ประมาณ8-12 คนได้ค่ะ นี่น้องเพลงก็จะ enjoy มากเลยกับการขี่รถซิ่งขึ้นภูเขานะคะเป็นครั้งแรกของน้องที่ได้ขี่นะคะทริปนี้เราเดินทางกัน8คนนะคะรถ2คันเนาะและทีนี้ก็คือเนี่ยค่ะถ้ารถซิ่งเราก็ขี่กันทั้งหมดได้เลยรวมคนขับด้วยเป็น9คนขี่ได้สบายเลย ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะเข้าหน้าหนาวแล้วเพราะว่าตอนขับรถออกมาจากบ้านนะคะหมอกเยอะมากแต่ตอนนี้เรามาถึงสายไงทุกคนมันก็เลยแบบหมอกไม่ค่อยเยอะเนาะแต่ก็มีให้เห็นบ้างค่ะนี่จะเป็นทะเลหมอกอยู่ข้างหลังแต่ถ้าเรามาเช้าหน่อยอะค่ะเพราะว่าครั้งก่อนที่มานะหมอกจะเยอะมากแดดก็จะไม่ร้อนนะคะแต่ตอนนี้เริ่มมีแดดแสงแดดแล้วแต่ก็ได้ feel ไปอีก feel นึงค่ะ เด็กๆสนุกมากเลยแต่น้องเพลงเริ่มกลัวแล้วค่ะทุกคนเพราะว่าทางที่ขึ้นไปชมวิวอะค่ะ <laughs> มันจะเป็นแบบว่ามีขรุขระนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องก็จะกลัวเพราะว่าแต่ก็ชอบนะคะชอบแบบทั้งกลัวทั้งชอบอะทุกคนก็คือไม่วางแม่เลยให้แม่อุ้มตลอด นี่ก็จะเป็นวิวนะคะ ข้างบนของภูห้วยอีสันนะคะ ก็จะมีทะเลหมอกให้ดูอย่างนี้เลยทุกคนดูสิสวยมาก ก็คือช่วงนี้เริ่มมีหมอกแล้วค่ะนี่สวยมากเลย ถ้าเรามาเช้ากว่านี้มันจะหมอกเยอะกว่านี้
โอ้ยระวังนะลูก
ระวังอะไร
ระวังลูก
เพลงอะระวังอะไร
ระวังทำนะ
ระวังมันตกเหรอ
ระวังตัว
ระวังนะลูก พี่ว่าอันเพลงว่า
ว่าแล้ว
นั่น ว่าแล้วไง
<laughs> พี่พีไม่ได้ตก พี่พีแค่จอด
ว่าแล้วเป็นยังไง
พี่ขาวลงไม่ได้จ้ะ เอาใหม่ถามป๊าป๊าไหมสิคะ ป๊าป๊าจะแวะคาเฟ่เหรอ
จะป๊าป๊าจะนั่งขอไปด้วยนะ
หิวเหรอ
นายอยากกินขนม
น้องเพลง เป็นยังไงน้องมาเที่ยวภูห้วยอีสันน้องชอบไหม น้องชอบไหมคะ
บักพร
บักพรไหน
บักพรคืออะไร
ใครคือบักพร
ดูบักพร
<laughs> ว่าไปทั่วที่จักไผ่ดอก นี่พี่นา พี่นา พี่นากระสู้
จุดที่2ที่เรามาแวะนะคะก็จะเป็นไร่ฉัตรดนัยฟาร์มนะคะ เป็นคาเฟ่แล้วก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ข้างในด้วยนะคะ ตรงจุดชมวิวแบบนั่งกินก๋วยเตี๋ยวชมวิวน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยค่ะร่มรื่นมากชอบมากเลยค่ะ แต่งร้านได้น่ารักมากเลยค่ะ สะอาดสะอ้านนะคะ จะบอกว่าลาเต้ที่นี่อร่อยมากทุกคนลองมาแวะชิมกันได้นะคะ แวะคาเฟ่เสร็จก็จะมุ่งหน้าไปสู่เชียงคานแล้วค่ะ การพาลูกเที่ยวครั้งนี้นะคะ จุดประสงค์ของแม่คือไม่มีอะไรเลยค่ะ แค่อยากใช้เวลาพักผ่อนอยู่กับลูก เพราะว่าเราสองคนนะคะ พ่อแม่เนี่ยก็คือ จะไปทำงาน ปีละ5 เดือนเนาะ แล้วทีนี้ไม่มีเวลาอยู่กับลูกพอกลับไทยอย่างเงี้ยค่ะ ก็ จะพูดยังไงดีล่ะทุกคน เราก็อยากเสพความสุขอะเนาะ อยู่กับลูกเงี้ยค่ะ เพราะว่าแป๊บๆอะน้องเพลงก็โตแล้วอย่างเงี้ย พี่เหมือนพี่นาเดีย นาเดียก็โต เข้าสู่วัยรุ่นแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แม่ก็ อยาก ใช้เวลาที่เราได้อยู่ด้วยกันเงี้ยค่ะ ก็ อยากเสพความสุขให้มันมากที่สุดนะทุกคน เพราะว่ามีเรื่องจะเล่าให้ฟัง เมื่อก่อนนะคะ ตอนพี่นาเดียตัวเท่าน้องเพลงเลย แม่ก็ได้มีโอกาสนะคะ พา ตากับยายอย่างเงี้ยค่ะ ไปเที่ยวทะเล อุ้ย เนี่ยเงิน 30,000 ก็คือเยอะมากนะทุกคน ใช้เงิน 30,000 พาลูกพาพ่อแม่ไปเที่ยวทะเลอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ย ผ่านไปไม่กี่ปีนะทุกคน พ่อของแม่เนี่ยค่ะ ก็คือตาของน้องเพลง ตาของนาเดียเนี่ยก็เสียไป จนถึงทุกวันเนี้ย ไม่คิดเสียดายเงิน 30,000 ที่พาพ่อแม่ไปเที่ยวเลยนะทุกคน เพราะว่าเหมือนเราซื้อความสุขซื้อความทรงจำไว้อะเพราะว่าเราไม่รู้ว่า ตอนไหน เราจะมีความสุขได้ขนาดนี้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน พอเรามีโอกาสได้สร้างความสุขให้ตัวเอง สร้างความสุขให้ครอบครัวให้ลูกอย่างเงี้ยค่ะไปเถอะทุกคนพาลูกเที่ยวเถอะค่ะ เพราะว่าเด็กอ่ะเขาเป็นเด็กได้แค่ครั้งเดียว แต่ถ้าเขาโตกว่าเนี้ยเขาก็จะมีสังคมของเขาใช่ไหมทุกคน แล้วทีเนี้ย เราก็จะมาน้อยไม่ได้เที่ยวกับลูกนู่นนี่นั่น ฉะนั้นช่วงนี้เรามีเวลากอบโกยความสุขเรากอบโกยเลยค่ะทุกคน เราก็เที่ยวเท่าที่เราเที่ยวไหว ไปเท่าที่เราไปแบบไปถึง แล้วสนุก มีงบประมาณ มีกำลังพอที่จะพาลูกไปอย่างเงี้ยค่ะ พูดง่ายๆก็แบบ ซื้อความสุขให้ลูก ซื้อความสุขให้ตัวเอง นี่ก็จะเป็นวิวของบ้านพักนะคะ เป็นบ้านพักพูลวิลล่า บ้านเคียงรักพูลวิลล่านะคะ ใกล้ๆเชียงคาน ใกล้ถนนคนเดินนะคะ ห่างกันประมาณไม่ถึง2กิโลเมตรมั้ง แป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ก็คือตรงปกมากเข้าไปดูรีวิวได้เลยนะคะ นี่น้องเพลงชอบมาก สะอาดสะอ้านบ้านพัก Enjoy สุดๆตัวเล็ก สำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่อยากมารีวิวว่าได้พาลูกเที่ยวแล้วนะ ทริปเชียงคานสวัสดีค่ะ